สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 7 กันยายนนะคะ คุณได้ High Priestess ส่วนเขาได้ The Devil กลับหัว วันนี้นะคะคุณมีโอกาสได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงการได้รับผิดชอบงานที่สำคัญก็ได้นะคะโดดเด่นนะคะในที่ทำงานหรือว่าในกิจการที่คุณทำอยู่ ถ้าเรื่องความรักคุณก็มีวุฒิภาวะมากขึ้นนะคะ เข้าใจคนรักมากขึ้น แฟนคุณได้พลังงานดีเช่นเดียวกัน The Devil ขึ้นมากลับหัวแล้ว แปลว่าสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีในชีวิตเขานะคะ ได้ผ่านพ้นไปแล้ว โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับจิตใจเขาเองนะคะ ที่แบบโกรธง่ายโมโหง่ายหรือหลงผิดง่ายเนี่ยก็ผ่านไปแล้วเช่นเดียวกัน ดังนั้นทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะ มีไพ่ Chemistry คุณสองคนจะมีการปรับความเข้าใจกันได้ในคู่ไหนที่มีปัญหานะคะ มีความเข้าใจที่ดีขึ้น Ask your angels ไพ่ขอพรค่ะ วันนี้อยากได้อะไรขอพรได้เลยนะ คนโสดสนิทนะคะ มีโอกาสจะได้เจอกับความรักที่ดีขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะเจอแต่คนหลอกลวง แต่วันนี้พลังงานมันตรงกันข้ามนะคะ กับพลังงานคนเจ้าชู้ ดังนั้นเนี่ย คุณมีโอกาสจะได้เจอคนที่คุณก็มีความพึงพอใจ แล้วก็เขาก็มีความจริงใจต่อคุณนะคะ